อย่างเมื่อกี้ที่ท่านรองบอกกันนะคะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะในการที่จะช่วยดูแลสัดส่วนของพื้นที่ป่าไม่ให้มันลดไปมากกว่านี้
ครับ
แต่ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากนโยบายของทางภาครัฐด้วย ที่หนุนเสริมนะคะให้เกิดการอนุรักษ์พื้นที่ป่ามากยิ่งขึ้น ตรงนี้เนี่ยทางกรมป่าไม้เองหรือแม้ว่าแต่ว่าทางกระทรวงหรือว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยมีแนวนโยบายอะไรคะในการที่จะสนับสนุนในเรื่องเหล่านี้บ้าง
ครับทางเรื่องนี้นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชานะครับก็ได้รับนโยบายจากรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาในเรื่องของการที่จะทำให้คนอยู่กับป่าได้นะครับก็มีโครงการมีอยู่2ประเภทนะครับคือคนอยู่กับป่าคือเดิมก็คือคนอยู่ในป่าอยู่แล้ว
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือคนที่อยู่บริเวณรอบๆป่า
อื
และจะมาช่วยดูแลป่า
มค่ะ
นะประเด็นแรกก่อนนะครับประเด็นเรื่องของคนที่อยู่ในป่าอยู่แล้วนะครับคือราษฎรที่เข้าไปทำกินในพื้นที่ดินของรัฐในลักษณะของการบุกรุกนะครับซึ่งทางรัฐบาลเองก็ได้มีโครงการจัดที่ดินทำกินให้ประชาชนคณะกรรมการคสช.อย่างที่ว่านี้ในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนที่บุกรุกที่ดินของรัฐในเขตป่าสงวนต่างๆเนี่ยในพื้นที่ป่าทั่วประเทศเนี่ยได้อยู่อาศัยทำกินอย่างถูกต้องนะครับโดยให้เรียนรู้ระบบนิเวศของการอยู่ของพื้นที่ป่าที่ตัวเองอยู่นั้นนะครับว่าอยู่ควรจะอยู่อย่างไรกับการปลูกพืชนะฮะก็ควรจะเป็นรูปแบบใดเช่นวนเกษตรมีการปลูกพืชไม้ยืนต้นผสมผสานกับพืชเกษตร
ค่ะ อืม ค่ะ
มีการมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำอาชีพนะครับแล้วก็ส่งเสริมอาชีพต่างๆเกิดความยั่งยืนอันนี้โครงการที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินการอยู่ซึ่งกรมป่าไม้เองก็ได้ตอบสนองในโครงการจัดที่ดินทำกินให้ประชาชนโดยนำพื้นที่ป่าสงวนที่ เสื่อมโทรมและมีการถูกบุกรุกจากพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปสู่โครงการคสช.นะฮะซึ่งกระบวนการนี้ก็ดำเนินการอยู่ส่วนใหญ่ตอนนี้เราจะผลักดันให้สำเร็จในช่วงของพื้นที่ที่ลุ่มน้ำ3
อืม
4 5ที่อยู่หลังมติ30 มิย41นะครับอันนี้เราจะให้เรากำลังผลักดันไปได้มากขึ้นแต่พื้นที่ลุ่มน้ำ1 2นะครับซึ่งมีความอ่อนไหวต่อระบบนิเวศการชะล้างพังทลายของดินเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่ว่าต้องหามาตรการในการควบคุมดูแลการอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างไรถึงจะให้พี่น้องที่อยู่ในส่วนที่ดินลุ่มน้ำ1 2นั้นอยู่อาศัยได้
ค่ะ
ครับผม
ท่านรองค่ะอธิบายเพิ่มเติมขยายความได้ไหมคะว่าพื้นที่ที่เป็นลุ่มน้ำ1 2 3 4 5เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ ครับก็คืออย่างง่ายนะครับเขาบอกเหมือนกับฝ่ามือเป็นใบโพเนี่ย
ค่ะ
ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งก็คือจุดยอดสุดนะแล้วลองมาก็หาต้นน้ำสุดแล้วก็ลุ่ม1 2เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่อ่อนไหว
ต้นน้ำอืม ค่ะ
ที่ อาจจะเกิดปัญหาการความลาดชันเกิน ที่กำหนด45 35 45ภาษาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นพื้นที่จริงๆแล้วต้องสงวนไว้เป็นที่อนุรักษ์สำหรับการเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร
ค่ะ อืม
แต่ก็ด้วยมีวัฒนธรรมมีอะไรชนเผ่าอะไรต่างๆหรือว่าพี่น้องคนไทยที่อยู่บนภูเขาเนี่ยก็ได้ทำมาหากินกันมาแล้วก็ขยายครอบครัวขึ้นมาจนทำให้พื้นที่ตรงนั้นก็มีคนเข้าไปบุกมีอยู่อาศัยอยู่นะฮะอันนั้นเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
เอามาตรการทางวิชาการเข้าไปสนับสนุนจึงโครงการนี้ โครงการคสช.นี่ก็มีการพิจารณาเรื่องของลุ่มน้ำ1 2ด้วยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยลุ่มน้ำ3 4 5ซึ่งอยู่ต่ำลงมาซึ่งมันอาจจะความอันตรายน้อยลงแล้วก็สามารถอยู่ในรูปแบบวนเกษตรได้นะครับปลูกป่าร่วมกับการทำพืชเกษตรได้เนี่ยเราก็เข้าไปดำเนินการเป็นลำดับแรกก่อนอันนี้ครับเหมือนื
อ ม
ทางนโยบายรัฐบาลก็ดำเนินการอยู่ครับผมครับ